สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับต้นกล้าจาก สวนตะวันฉายนะคะ สั่งซื้อมา เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่พอดีว่าติดงานที่ร้านเลยให้พี่เขาส่งมาเมื่อวานนี้ ก็พอมาถึงปุ๊บเปิดกล่องมาก็รีบทำการ รีวิวกันเลยนะคะพี่พรแพ็คต้นกล้ามาดีมากค่ะ ไม่มีต้นกล้าเสียหายนะคะ ก็ ทำไมถึงต้องสั่งต้นกล้ามา ง่ายๆเพาะเองไม่ทันค่ะ แต่เพาะไว้นะคะ แต่ว่าเพิ่งจะงอกค่ะ กลัวจะไม่ทันใช้นะคะ ก็เลย สั่งกับพี่เขามา แล้วก็มีสายพันธุ์ที่ มีพริก นี่นะคะ พริก ปีนี้ลองปลูกซุปซุปเปอร์ฮอตค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปลูกแต่ พริกจินดานะคะ ปีนี้ลองปลูกซุปเปอร์ฮอตดูนี่ นี่นะคะพริกซุปเปอร์ฮอตค่ะ ต้นกล้าโตมาก ต้นใหญ่มาก สมบูรณ์แข็งแรงดีจังเลย นี่นะคะ พร้อมลงปลูกแบบนี้ไม่โดน ไม่โดนเจ้าหนอนที่อยู่ในดินตัวที่กัดรากกัดแล้วค่ะ เพราะต้นลำต้นแข็งแล้ว นี่นะคะ แล้วก็มีโหระพา โหระพา ก็เพาะไว้นะคะ แต่เขาเพิ่งเริ่มงอก ที่เพาะเองอ่ะเพิ่งจะเริ่มงอกก็เลย สั่งของ พี่พรมาอันนี้ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะได้ เอามาใช้ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีกะเพรานี่นะคะกะเพรา ก็มีกระเพรานี่ค่ะกะเพรานะคะ กะเพราขาวค่ะ ที่เพาะไว้ ยังไม่งอกค่ะ เลยต้องสั่งมาก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีกะเพรากิน แล้วก็มีนี่ค่ะ มะเขือเทศไอ้มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะเจ้าพระยา ปีนี้จะลองปลูกเจ้าพระยาคู่กับคางกบนะคะ ที่ที่มีอยู่ที่มีที่เพาะไว้เป็นคางกบที่สวนเพาะเองนะคะ เป็นคางกบ เดี๋ยวปลูกคู่กันนะคะ นี่พี่พรน่ารักมาก อันนี้คือแถมนะคะ พี่พรแถมมาบอกว่าเอาไปแยกเองนะจ๊ะ เอาไปแยกเองนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะทำการเอาลงดินเลยค่ะ แปลงยังไม่ได้ขึ้นนะคะ ต้นกล้ามาแล้ว พอดีทำงานที่ร้านยาวมาเลยยังไม่ได้หยุดนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็ได้หยุดสี่ห้าวัน เดี๋ยวก็จะจัดการปลูกนะคะ และนี่เลยค่ะ ภูมิใจนำเสนอ มะเขือเทศสีดานะคะ มะเขือเทศสีดา เอาไว้ใส่ส้มตำนะคะ ไว้ทำน้ำพริกอ่อง ไว้ทำน้ำเงี้ยวเนาะ น่าจะอร่อย แล้วก็มีนี่เลยค่ะ มะเขือเทศส้ม มะเขือส้มนะคะ มะเขือส้ม นี่ ไว้ต้มกับปลาเนาะ แล้วก็ใส่ผักชีลาว อร่อยมาก เป็นต้มปลาที่แม่ต้มให้กินนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกไหม แต่นี่ดอกมาแล้วค่ะ เห็นดอกไหมเอ่ย มีดอกแล้วนะคะ อันนี้พี่พรให้มาให้มาเยอะเลย ดอกเริ่มมากันแล้วค่ะ นี่ มีดอกเริ่มมีดอกแล้วเนี่ย เห็นดอก ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะคะ เพราะมองไม่เห็น นี่นะคะ มีดอกแล้ว เดี๋ยวเอาลงดินไม่กี่วันสักสองสามอาทิตย์นี่คงจะได้กินแล้วนะ ก็นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ เป็นต้นกล้าผักจากสวนตะวันฉายค่ะ ไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ต้นกะเพราแข็งแรงมาก ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ นี่พี่พรแพ็คมายังไง ทำไมเราใส่กลับไม่ได้ เอาเลย